ครับทุกคนวันนี้พบกับ แอป Y8 นะครับวันนี้เราจะไปเล่นเกม นี่เกมกันนี้เลยชื่อว่าเกม S Top Tan เอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่ละอ่านไม่ออก แต่ว่าเกมนี้ผมจะไม่ได้โหลดมาแต่ว่าอันเนี้ยผม ไม่เล่นใน Google มานะครับ นั้นไม่รอช้าไม่กดคลิกเลยกันเลยดีกว่า Get S Top Turn อันนี้เกมนี้จะมีให้แค่2คนหรือว่า1คนก็ได้ บอกไว้ก่อนเลยเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน ทุกคนอาจจะเคยเล่นเกมกันปกติก็ได้นะครับ โอ้ย เฮ้ยทำไมเกมนี้มันเล่นยากจังเลย ใครรู้วิธีเล่นบอกคอมเมนต์หน่อยครับ ผมเล่นเป็นสีตัวสีฟ้าครับ โอ้ยไปเล่นยากจะมัดเลย แล้วครั้งหน้าเราจะหาเล่นเกมใหม่นะก็ได้ครับ เออ เฮ้ยสีฟ้าตายตายตายสีฟ้าตายเร็วๆตายสิเอาไม่อย่าตายอย่าเราอย่าตายอย่าตายไม่เรานี่แหละอย่าตาย โอ้ยอย่าตายนะตายสิตายตาย ทำไมไม่ตายล่ะ เอ้ยตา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 ย เออ แต่ผมไม่ค่อยชอบเสียงแบบนี้เท่าไหร่หรอก อ๋อเกมนี้ทำให้เราเล่นกดค้างตรงตัวอักษรนะครับ ทุกคนอาจเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วหรืออาจจะไม่เคยก็ได้ นี่นั่นมันเขาได้10คะแนนแล้ว อ๋ออย่างนี้ที่เอ็กต้องตีลังกาเรา ต้องตีลังกา ตีลังกา แต่มันไม่เคยใช้วิธีแบบนี้ไม่รู้ ใครเคยเล่นแบบนี้บอกคอมเมนต์หน่อยนะครับ บอกว่าก่อนคุยในเกมนี้ผมไม่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก อ๋อต้องเอา11คะแนนสีฟ้าชนะแล้วว่ะขอโทษเอ้ย แต่นี่ผมเล่นเป็นสีเขียวนะครับ ทำไมสีไม่เป็นเปลี่ยนก็ไม่รู้ เปลี่ยนอ่ะ เอ้าอ๋อหรือไปผมเล่นเป็นสีเขียวทำไมผมขาว เอาคืนเลย ไปไปไป นี่โดนไป ทุกคนอย่าเพิ่งลดติดตามนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิปนะครับ ผมสัญญาว่าจะไม่บังคับอีกเลย ให้ผมมีกำลังใจให้หน่อย นะครับ เฮ้ยไม่พุทธพันธ์ตะเพง ไอ้สีนั่นมันโปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ทำไมอย่างนี้มันเล่นยากจังเลย เอ้ย ตอนนี้ผมได้10 คะแนนแล้ว เอ้า อะไรนี่เอาคืน Light Player Win เราชนะแล้ว ตอนนี้เราเป็นสีม่วง สีโคตรเปลี่ยนนะ โฆษณามาจากไหนเนี่ย สีม่วงเราอยู่สีม่วงแล้วนี่นะ แล้วใน Google Play หรือ App Store ก็มีนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีจริงไหมลองโหลดดูเกมนี้เลย จะเราคืนแล้ว นี่ เอาคืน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 เลย เอ้ย จะไม่เอาคืนล่ะ เอาคืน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  เอ้ยเล่นยากว่ะเอาเอ้ยมันจะเดินตัวเอง โอ้โอ้ ไม่ได้เล่นอะไรเลยโอ้ยอ๋อ เข้าใจแล้วไม่ต้องกดตรงนี้ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ยเอาเวียนไปเวียนมาเอา เอ้ยตายสักทีสิ จะไม่ตายง่ายหรอก เฮ้ยไม่ใช่การ์ตูนสักหน่อยเว้ยนี่มันรายการเรา แล้วสิ นี่คือไวแปดสำหรับปิดเทอมวันนี้ เอ้ยตายสิแต่มันไม่ตายแล้ว ตาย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 สิตายตายสิ ไม่ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกตายสิ ไม่ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เฮ้ยตายสิ นี่ โอ้ยจนกว่าจะตาย ตายตายสิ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  เฮ้ยฉันไม่ตายหรอก ตายต้องตาย ตายเดียวนี้ แต่ก็ต้องตายก่อนสิฮ่าฮ่า เอ้ย โอ้ โอ้เวียนไปก็เวียนมาอีกโอ้โอ้ นี่มันอะไรเล่นเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยจะ ดีดี อี โอ้ยอ๋อเลย สีเหลืองชนะ เฮ้ยมันเล่นยังไงเนี่ย มันต้องทางนี้แหละทางซ้ายเลย เอ้ยไม่ดีเราอย่าตายไป เฮ้ยเล่นยากเหมือนกันแล้วเนี่ยทุกคนโอ้ย เดินโฆษณาเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย ดี ได้สักแล้ว เร็วๆสีเขียวต้องตายสิ มันต้องเจอแบบนี้แล้ว เดี๋ยวมันต้องกดซ้ายแล้วค่อยกดขวา ต้องเจอแบบนี้ ไอ้นี่เวอร์ชัน2หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่แล้วก็เจอแบบนี้ด้วยเอาเลยเราต้องโดนเองแล้วเนี่ย เอา อย่าเพิ่ง เฮ้ยไอเดียก็เรียกไม่เลี้ยวนี่นะมันต้องเรียกอย่างนี้ดิแล้วก็นี่ด้วย เดี๋ยว ให้ผมไปที่ทางที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ คว่ำเลย เฮ้ย เกิดความเลยเกิดความเลยเกิดความเร็วๆเกิดความเลย นี่ ไปเลยไป เอา โอ๊ย ไม่ตายไงหรอก นี่แล้วก็ตีลังกาเลย เอ้ย โอ้โหตายคู่ เดี๋ยว แล้วก็ตีลังกาอย่างนี้เลยโอ้ ตัวเอง เดี๋ยว โอ้ยดึงยากจะบัดเลย แล้วก็ ไม่ อะไรเนี่ย ดึงยากเหมือนกันนะเนี่ย เราอยู่สีน้ำเงิน ฉันจะอยู่สีแดงเว้ย เอาไม่ตายไม่ตาย สีมันต้องเปลี่ยนเนาะ ตอนแรกเราก็เป็นตัวดีกันทำไมต้องเปลี่ยนแบบนี้ด้วย โอ้ยเล่นยากอะ นี่ บอกคนแล้วเนี่ย พอแล้ว เรารีบเล่นแต่เดียวก็พอเนาะ จะผมเริ่มรู้สึกว่าหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วเนี่ย เอ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว หนึ่งเดียว โอ้ย ตายสิเร็วๆอุ้ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เล่นยากเนาะ โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมขอแค่นี้ก่อนละครับ ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้วายเป็นให้ผมเล่นเกมอะไรบอกคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ เราขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ